นี่ฮาวผู้ฮาว สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Fairy Tail Dungeon ซึ่งตอนนี้ตัวเกมกำลังเป็น demo อยู่นะครับ ซึ่งตัวเกมจริงๆจะปล่อยออกมาวันที่ อ่า ประมาณวันที่ น่าจะวันที่ ยี่สิบหก สิงหานี้ ก็เลยอยากมาลองเล่น demo กันก่อน ซึ่งตัวเกมรองรับภาษาไทย แต่เป็นภาษาไทยที่คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นว่ามันแปลกๆ ซึ่งเกมจะเป็นแนวเกมประมาณ Turn Based ปะ เขาเรียก Turn Based ปะ แบบว่ามีไพ่จัดเด็กอ่ะ อ๋อ อันนี้เขาผู้สร้างเหรอ อุ้ยน้องแมว เอ๊ะ เฮ้ย ตัวอะไรนะ มันแค้นเหรอ แล้วก็มีประตูมิติ เออ น้องก็เข้าไป โอ้ my god คือใครแปลได้ สามารถแปลช่วยกันได้นะครับ อันนี้เป็นภาษาไทยที่ตัวเกมรองรับมา เฮ้ย ยิ่งกว่าภาษาวิบัติ คือเราจะพยายามอ่านให้ดีที่สุด ถ้าอ่านไม่ถูกประการใดก็ ก็ ก็โทษกันไม่ได้นะ เพราะว่าทุกคนควรจะเห็น ทุกคนควรจะเห็นภาษาไทยที่มันขึ้นมาให้ กิลด์จอมเวทที่มีชื่อเสียงขจรไกลจากการผจญภัยและการต่อสู้มากมาย Fairy Tail อยู่มาวันหนึ่งได้มีประตูลึกลับปรากฏขึ้นที่ชั้นใต้ดินของกิลด์ อ๋อนี่เหรอ จอมเวทปราบมังกร นักสืบดาโกนิล สังกัดกิลด์กอลิเทล กิลดัสหายตัวไป โอ้โห นักสืบ แฮปปี้ ดูเหมือนจะมี เอ้า ดูเหมือนจะมีคนจากกิลด์ ดูเหมือนจะมีคนจากกิลด์นี้หายไปด้วยนะ คิดว่ากิลดัสคงไม่เป็นไรหรอก แต่มันน่าสงสัยแฮะ และนี่มันอะไรกัน น่าสงสัยจริงๆ โอ้ อะไรอะ ไอ้ มีอะไรกำลังออกมา อะไรน่ะ จะโดนดูดเข้าไปแล้ว เว้ย น้องแมวมาโผล่นี่ เออ แล้วก็โดนดูด อ้าว มาโผล่ตรงนี้ สื่อ ต่อยเลยไหม ทำไมวันแค้นถึงอยู่ที่นี่ เออ นั่นสิ มังกรไฟ เออ เป็นอะไรไป เวทมนต์มัน โอ้ ไอ้เมื่อกี้เธอช่วยเอาไว้ใช่ไหม อ่า ขอบใจนะที่ช่วย อ่า ไอซ์ อ่า เออ อ๋อ นึกว่าน้องพูดไม่ได้ หรือว่าจะเป็นนักสืบกับแฮปปี้ รู้จักกับพวกเราด้วยเหรอ เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า อ่า ผมชื่อแลบบี้ แมวปริศนาแลบบี้ กำลังตามหาเพื่อนอยู่ดีๆก็หายตัวไป มีจอมเวทใส่แขนเทียมเดินทางผ่านมาช่วยผมไว้จากปีศาจ แต่จอมเวทใส่แขนเทียมดึงดูดความสนใจพวกปีศาจแล้วก็จากไป ก่อนจากกันเขาบอกว่าให้ไป Fairy Tail อ๋อ น้องก็เลยมาโผล่นี่เหรอ จุดสังเกต จุดสังเกตคนอื่น จุดสังเกตคนอื่น อ๋อ จุดสังเกตคือนักสืบที่มีผมชมพูกับแฮปปี้แมวสีฟ้า จอมเวทใส่แขนเทียมเหรอ หรือว่าจะเป็นยูดาส ขอร้องล่ะนักสืบแฮปปี้ ได้โปรดช่วยอาเธอร์ช่วยตามหาเพื่อนของผมด้วย เข้าใจแล้ว ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเราเอง ขอบคุณครับ ว่าแต่ที่นี่ที่ไหนงั้นเหรอ ที่นี่คือเขาวงกตที่สร้างขึ้นโดยใช้เวทรังสรรค์นี้ จะริดรอนพลังของผู้บุกรุก เหมือนแสงตะเกียงดับลง เหมือนแสงตะเกียงนี้ อ๋อ เมื่อแสงตะเกียงนี้ดับลงจะมีปีศาจสุดโหดเข้ามาโจมตี จนถึงตอนนั้นถ้าพลังยังไม่กลับมาคืน กลับคืนมาแล้วก็ รู้วิธี รู้วิธีที่จะทำให้พลังกลับคืนมาได้ใช่ไหม ถ้าต้องเผชิญกับปีศาจสุดโหดโดยไร้พลังเวทจะต้องยุ่งยากแน่ๆ อืม เหมือนจะไม่ใช่แค่พลังเวทเท่านั้น น่าจะสูญเสียทักษะการต่อสู้กับปีศาจทั้งหมดไปแล้ว ไอ้ แล้วถ้าพวกเราถูกพวกปีศาจโจมตีล่ะ ไม่ต้องกังวล อุ๊ย อันนี้คาน่า นี่ ตัวแม่มา คาน่าทำไมถึงมาอยู่นี่ ก็มาตามหากิลดัสน่ะสิ ว่าแต่พวกเธอใช้เวทมนต์ไม่ได้ใช่ไหม ไอ้ คาน่าใช้เวทมนต์ได้งั้นเหรอ เมจิการ์ดของฉันยังใช้ได้ปกติ อ้อ น่าจะเป็นเพราะอุปกรณ์เวทมนต์หรือเปล่าที่ใช้ได้ เพราะว่าตะเกียงก็เป็นอุปกรณ์เวทมนต์ ขี้โกงนี่ อ้อ แล้วก็มันเป็นอันนั้นไง อะไรนะ เป็นจับเด็กเล่นไพ่กัน คาน่าก็เล่นไพ่อยู่แล้ว เดี๋ยวฟังก่อนสิ ที่นี่ไม่ใช่แค่การ์ดที่ฉัน ที่ที่ที่ฉันมีได้เท่านั้น เออ แต่ยังสามารถสร้างการ์ดใหม่ได้อีกด้วย บางอันคือแปลไม่ได้จริง ฉันได้ทำการสอนพื้นฐานการต่อสู้เอาไว้ เท่านี้พวกเธอก็ลองสามารถ พวกเธอก็สามารถสู้กับปีศาจได้แล้ว โอ้ แต่แค่การต่อสู้ด้วยมือเปล่าอย่างเดียว ไม่พอนะ ผ้าพันคอนั่น นี่น่ะเหรอ สวยใช่ไหมล่ะ มันเป็นผ้าพันคอได้จากอิกนิวพ่อของฉัน ผ้าพันคอมีอะไรงั้นเหรอ ฮะ เฮ้ย เผาเหรอหรืออะไร นี่มันพลังของ พลังของ พลังของ สิ่งที่เก็บกักความทรงจำจะถูกสะท้อนออกมา อ๋อ ถ้าเป็นมันแล้วก็ โอ้ มีไพ่โผล่ออกมาสำเร็จ อ๋อ อันนี้คือการสร้างไพ่เหรอ ผ้าพันคออีกนิวได้รับไอเทมใหม่ อันนี้นักสืบเท่านั้น อ๋อ ก็คือเป็นอะไรนะ อุปกรณ์เฉพาะประมาณนั้น เมื่อเริ่มพิชิต เพิ่มหมัดเหล็กมังกรเพลิงในการในการ์ดที่มี อันนี้ก็เป็นกรงเล็บมังกรเพลิง ว้าว ท่านี้ก็ต่อสู้ได้แล้ว ฉันจะไล่ตามกิลดัสไปพร้อมกับแปลงพลังเวทที่กระจัดกระจายอยู่ในเขาวงกตให้เป็นการ์ด พวกเธอไปตามเก็บการ์ดมา ขอบใจนะ โอเค งั้นไปกันเลยแลบบี้ อ่า นี่ นี่ หนังสือเล่มนี้คือตำราความทรงจำ เขาเขียนตรงปิ๊เลยนี่ เป็นอุปกรณ์เวทมนต์จำเป็นต่อการฟื้นฟูพลังในเขาวงกต ขอบใจนะแลบบี้ แล้วมันใช้ยังไงล่ะ สำหรับรายละเอียด เล่นสวิตช์รอเลี้ยว เหมือนหนูรัดเลยตอนนี้
เท่เลย
อ๋อ ทิวทอเรียลเหรอ ทิวทิวทอเรียลอ๋อ เล่นเล่น เดี๋ยวไม่รู้เรื่อง ไง tutorial start จะอธิบายเกี่ยวกับเขาวงกตก่อนนะครับ ในเขาวงกตมีปีศาจอาศัยอยู่และโจมตีผู้บุกรุกที่ผ่านมา อ่าฮะ นอกจากในแต่ละแต่ละชั้นยังมีสัตว์อสูรผู้พิทักษ์ไว้ซึ่งเป็นบอสของพวกปีศาจซ่อนตัวอยู่ด้วย พวกมันจะไม่โจมตีตราบใดที่ผลของตะเกียงยังอยู่ ผลของตะเกียง ผลของตะเกียง และจะลดลงทีละหนึ่งเมื่อพวกเขาเคลื่อนย้าย โอเค เมื่อถึงศูนย์สัตว์อสูรผู้พิทักษ์จะโจมตี รีบเอาพลังคืนมาก่อนที่จะสายเกินไป สรุปคือเราต้องใช้พลังของนัตสึครับ อ๋อ ก็คือ เออ ให้พลังนัตสึกลับมาก่อนที่จำนวนจะเหลือศูนย์ ก็แค่ให้แก้แค้นเจ้าสัตว์อสูรผู้พิทักษ์ใช่ไหม ก่อนอื่นลองเลือกห้องแล้วเคลื่อนย้ายดูนะครับ ไปเลยเรียกเอา ยังไงก็ตาม จะถอยกลับไปล่ะ เดี๋ยวจะเจอ เดี๋ยวจะเจอบอสผู้พิทักษ์ โอเค เราไม่มีวันถอยกลับอย่างเด็ดขาด ภายในเขาวงกตมีหลายประเภทอ่าผนึกเวท อันนี้คือห้องพักผ่อน ไว้ทำอะไรฟื้นฟูอ่าฮะ อันนี้สมบัติเนาะ อีเวนต์ ศัตรู เอออันนี้ก็ศัตรู อันนี้น่าจะแบบว่าซื้อขายของ แต่ว่าไป เอ้าเมื่อกี้ลืมกดนี้คืออะไร จะว่าไปได้ผนึกเวทมาแล้วเกียดอ่านแล้ว ลองปลดล็อก skill ก็คือกดค้างนี้ปึ้มได้รับ skill ใหม่แล้ว พลังนี่รู้สึกได้ว่าแข็งแกร่งขึ้น skill จะเป็นประโยชน์มากต่อการต่อสู้กับปีศาจปิดตำราแล้วไป ไปต่อกันเถอะครับ พลังต่อไปจะมีปีศาจอยู่ ไปนี่ไม่ได้หรอใช่เหรอถ้าเป็นเจ้าปีศาจจะมีพลังอยู่ลองท้าสู้กับมันเลยครับ สู้ๆนะนักสืบจะอธิบายเกี่ยวกับเกี่ยวกับวิธีดูหน้าจอก่อน โอเคพลังชีวิตพลังเวทพลังเวทจะฟื้นฟูจนเต็มทุก turn อ่าฮะการ์ดสี่ใบแรกจะถูกสุ่มแจกจากตำราเวทต้องมีพลังเวทเพื่อใช้การ์ดโอเคแต่ละการ์ดจะมีก้อนพลังอ๋อมีก้อนก้อนก้อนพลังเวทลองเลือกตามคำแนะนำอ่าฮะกดค้างเนาะมาตรวจสอบการกระทำปีศาจการกระทำปีศาจสามารถกดรายละเอียดเอ้าคืออะไรไม่มีหรอรายละเอียดนี้กำลังจะโจมตีอ๋อก็คือดูได้ว่ามันกำลังทำอะไรลองใช้การป้องกันเพื่อเพื่อบล็อกอ๋อแล้วจำเป็นต้องใช้สับการ์ดเลยป่ะเมื่อกี้ไม่ได้กดขายเลยทีเดียวได้เลยอ๋อนี่ไงบล็อก skill ทำงานทำให้แข็งแกร่งขึ้นอันนี้คือ buff สามารถรายละเอียดของปีศาจและสถานะตนเองได้โอเคโอเคถ้ามีไทยโจมตีบวกสามนะฮะโจมตีต่อเลยครับจัดการเองต่อไปมาดูคำอธิบายเมจิกกดค้างเพื่อดูคำอธิบายดูเหมือนว่าการจะเหมาะแก่การเลือกเป็นอันดับแรกอ๋อก็คืออ๋อคือ buff บวกอะไรนี่ บวกพลังการใช้โจมตีเหรออ๋อนี่ไงเพิ่มขึ้นแล้วอ๋อพลังชีวิตของปีศาจลดลงแล้ว skill สุดท้ายของลองใช้ Magic Chain ก็คือก็คืออะไรไหนลุยต่อเลยอ๋อเหมือนเป็นอะไรนะนี่ไง Magic Chain ใช้เวทต่อเนื่องประมาณนั้นนะอ๋อรับได้ทั้งหมดว้าวเยี่ยมมากสมกับเป็นนักสืบปิ้วปิ้วเอาปิ้วปิ้วปิ้วลองใช้ item ที่ได้มาดูซิ item ปลาอ๋อน้องฟื้นฟูคือไม่ได้อ่านเลยเมื่อกี้ไม่ได้อ่านเลยว่าได้อะไรมาโอ้ยอันนี้เลือกให้อย่างเดียวทำ damage ให้พลังลดลงแก่เป้าหมายให้พลังโจมตีอ๋อนี่คือลดพลังโจมตีเป้าหมายอันนี้คือห้าสิบติด critical แล้วก็มีโอกาสยี่สิบจะ stun สามารถเลือกได้เพียงอย่างเดียวตั้งใจเลือกหน่อยอุ้ยอันนี้ลดพลังโจมตีน่าสนใจนี้อันนี้ stun อันนี้คีอันนี้เลยของแรง damage ตั้งสิบเนี่ยหรอมันไปด้านข้างไม่ได้หรอสามารถตรวจสอบ magic card ได้รับด้วยเวทมนต์อ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อฮะนี่ไงแสงตะเกียงใกล้ดับแล้วเพราะมันเหลือเดียวซื้อมาแล้วแต่ของหรือยังอุ้ยเดบุมาแล้วอุ๊ยเกือบร้อนแล้วสินี่คือสัตว์อสูรผู้พิทักษ์โอ้สู้ๆนะลองเปลี่ยนเป้าหมายมาดูสิครับตอนนี้ไงเฮ้ยเฮ้ยเล่นเองไม่ได้หรออยากใส่เดี่ยวแล้วว่ะเงื่อนไขทำ Magic Chain ดูเงื่อนไขอ๋อเนี่ยกำลังเตรียมปล่อยถ้าไม่ตายเงื่อนไขมันยกเลิกอ๋อคือสกัดถ้าไม่ตายงี้เหรอทำไมใจเย็นครับเวลาอันนี้คืออะไรอ่ะละดีโลลิโลยกเลิกอ๋อก็คือสับไพ่ใหม่อ๋อโชคดีมากออกมาได้ถึงนี้เราจะมีประโยชน์จะใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อรอบโอ้ระวังไว้ด้วยถ้าใช้มากพลังจะลดลงอ๋อมันใช้พลังนี่ไงพลังชีวิตห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อเปลี่ยนไพ่โอเค Magic Chain ไพ่ต่อยแน่ปึ้มโอ้แรงแรงอะไรอ่ะคือถ้าไม่ตายได้สำเร็จอ่ามันพวกปีศาจโดนสกัดถ้าไม่ตายพวกมันจะอ่อนแอลงชั่วคราวจากนั้นฝากด้วยนะนักสืบฉันจัดการเองได้เวลาต่อยมันโอ้เมื่อกี้ไม่ได้บอกบอกใหม่ก็ดีเออแล้วไม่ยืนบอกต่อหน้ามาเลยมันมาเธอพลังโจมตีเหรอนี่ไง damage ไทยโจมตีแต่ก็เพิ่มบ้างต่อยแน่ยาเกือบแล้วเกือบแล้วเหลือสิบหกแล้วเอานี้แล้วกันนี่นี่โอ้เป็นไงล่ะ จัดการได้แล้วเหรอ นั่นประตู เมื่อชนะสัตว์อสูรได้ แสงสว่างของตะเกียงจะกลับมาเต็มอีกครั้ง ไปด้านในจากประตูที่ปรากฏขึ้นมาเถอะครับ พลังเริ่มกลับคืนมาแล้ว ไปกันโลด โอเค พอจะเข้าใจแล้ว ไปต่อไปเลยแล้วบ้างอ๋อ ฮะ อีตัวเมื่อกี้มาจากไหน เจ็บชะมัด ถ้าหากล้มลงในเขาวงกต พลังแรงมาก คือถ้าแพ้ ก็คือประมาณว่าถ้าแพ้การต่อสู้ก็คือการหายไปหมดเลยงี้เหรอ และจะต้องเริ่มต่อสู้ใหม่ตั้งแต่แรกอีกครั้ง เพราะฉะนั้นห้ามประมาท ชิ คราวหน้าไม่มีทางแพ้แน่ อ๋อ แล้วก็ ระวังเอาไว้ถ้าว่าเขาวงกตเปลี่ยนรูปร่างอยู่เสมอ เพื่อป้องกันผู้บุกรุก อันนี้คือเขาวงกตใต้กิลด์ Fairy Tail หรือเขาวงกตใต้เมืองเทมเพส เริ่มงงแล้ว ถ้าไม่เข้าใจวิธีการเล่นสามารถดูได้จากช่วยเหลือได้ทุกเมื่อ อือฮะ คอมพลีทจบ tutorial ในเวอร์ชันทดลองคุณสามารถเล่นชั้นแรกซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเวอร์ชันเต็ม จากนั้นจากนี้ไปคุณสามารถตั้งเป้าหมายที่จะพิชิตชั้นแรกได้อย่างอิสระ โอเค อันนี้คือชั้นที่หนึ่ง โอ้ ไปทางนี้ก็ได้ ทางนี้มันน่ากลัวนี่ ไปทางนี้แล้วกัน อ๋อ อ๋อนี่ไงประตูมันปิดไว้อยู่นี่ มันก็เลยไปไม่ได้ อ๋อ จังสีดี มาตัวเดียวเองเหรอ ฮะ อย่าไปหนอโอเค พลังชีวิตเพิ่ม เอ๊ะ มีเก้าอันแล้ว เอ้ย มันต้องใช้ยี่สิบในการเพิ่ม ยี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ มีอันนี้ด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ บัฟเฟ่ต์ป่ามังกร บัฟเมจิกเชน อ๋อนี่ไงเมจิกเชน มันจะมี อ๋อ มันคืออย่างนี้นี่เอง อืมเล่นบางวันเพียงแห่งหนึ่ง คือเราไม่มีอันนี้แล้วใช่ไหม เราต้องเลือกมา ทำ damage สิบหก มีโอกาส สิบหกเปอร์เซ็นต์ critical เขาดาบมังกร ปลดล็อกตัวเองมีโอกาสสิบที่จะเกิด critical แล้วก็ อันนี้ก็มีโอกาส ยี่สิบห้า ที่จะเกิด โอ้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีเท่ากันนะ โอ้ my god แต่อันนี้ก็น่าสนใจอยู่ดีอะ พลังลด สาม ปลดล็อกตัวเองคืออะไร นั่นสิ อันนี้มาแล้วกัน critical อ๋อ เจอนกด้วย ไปต่อยมัน โอ้ โอ้ เอาดีนะบล็อก บล็อกบ้าน <laughs> บล็อกบ้าน นี่ ขีดหนึ่ง นี่ เป็นไงล่ะ เอาวินดูไม่บล็อกอีกเหรอลูก เขาบล็อกอีกสักรอบ แล้วก็ โอ้โห แรงมาก อลังการมาก โอ้ มันบวก อ๋อ อันนี้มันบวกพลังโจมตีสิ เออ ก็เห็นแล้ว จัดไปยี่สิบ เบาๆ โอ้ my god สุดยอดมาก อ๋อ นี่ไง ไทยสนับสนุนได้รับพลัง อ้อ หลบหลีกเพิ่มการ์ด โอเค คิดโบนัส เมื่อเมจิกการ์ดเกินจำนวน ก็จะได้รับโบนัส อ๋อ เมื่อกี้ได้อันนี้มา ยา ยาบัฟเอ็น ได้รับโจมตีเพิ่มขึ้น บวกห้า อ๋อ ก็คือใช้ได้ระหว่างต่อสู้ มี ลาคิมากับอีเวนต์ ถ้าอีเวนต์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ได้อยู่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ๊ะ งั้นลอง ไปทางนี้แล้วกัน อ๋อ กดผิด นี่ เออ เออ เฮ้ย ทำไมมันต้องตีสองรอบ นี่ไงนี่มาแล้ว มันเนี่ย สิบแปดเลยอะ แรงเกิน ไม่เป็นไรจัดไป เดี๋ยวมันตีทะลุไปถึงนี่ไม่ได้หรอ โอ้ เรามีบัฟสองอันเลยอะ เราไม่เห็นเลยนะ กูต่อยแม่ง เราเน้นต่อย โอ้ นี่อะ ไงล่ะ คนโหดใครก็สู้ไม่ได้ นี่คือพักผ่อนใช่ไหม สามารถเลือกการกระทำได้เพียงอย่างเดียว พัก Enchant ลบการ์ด คุยกับแรบบี้ ถ้า Enchant Enchant คืออะไร เมื่อ magic card บางส่วนมีคุณสมบัติพิเศษเพิ่มเข้ามาจากหยุดพักและอีเวนต์ คุณสามารถเพิ่ม เช่น เพิ่มความรุนแรง อ๋อ ก็คือถ้าเรา Enchant โอ้ ไม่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  คือถ้าเรา Enchant ก็จะมีอันนี้เพิ่มขึ้นใช่ไหม หยุดพักคือฮิวเลือดปะ ฮิวเลือดสักหน่อย อ้อย อันนี้ครบแล้ว ฟื้นฟู damage ของพลัง พลังเหล็กมังกรบวกสอง อันนี้คือจะได้สองการ์ดเหรอ อันนี้มัน magic มันแค่จะแบบว่า อันนี้เพิ่ม damage อันนี้เพิ่มพลังชีวิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค โอเค get แล้ว อันนี้คือ damage อีหมัดนี่ จะเพิ่มขึ้นบวกสอง ส่วนอันนี้จะเพิ่ม เฮ้ย เพิ่มบวกสอง damage เขาดาบ โห มัน damage เพิ่มตั้งสิบสี่แน่ แต่อันนั้นคืออะไรอ่ะ อ๋อ หากใช้เป็น เป็นอันนี้แล้วค่อยเขาดาบมังกร แต่เราไม่มีเขาดาบ เราจะเอา เอาไหนดีทุกคน เราจะเพิ่มเลือดหรือเราจะโจมตีบวกสอง โจมตีแล้วกันไป แล้วก็ไปได้แค่ที่เดียวคือ อีเวนต์ โอ้ย แฮปปี้ลง โอ้ย แฮปปี้ โอ้ย ฮัตสึ ลูซี่เหรอ ลักกี้ ตอนนี้ไงจบ turn แล้ว ไป เลขตะเกียงหมด ฮะ ใกล้จะถึงขีดจำกัดแล้ว นักสืบตามมาเลย เตรียมพร้อม คือให้ทำอะไร คือให้เราจัดเด็กหรือยังไง อือฮึ อุ้ย เอฟ ไม่ก็มันน่ากลัวนี่ ต่อยแล้วก็โอ้ ก็บอกสาวแรกอ๋อ แล้วมันทำไม่ตายหรอ โอ้ my god โจมตีด้วย โจมตีด้วยการ์ดรวมหกใบขึ้นไป มึงใครจะมีการ์ดหกใบไอ้เหี้ย ขออภัยในคำหยาบครับ คือท่านี้ทีเดียวเก้าเหรอ ท่านี้ ไม่รู้แล้ว ต่อยเลย อ๋อมันต้องอ๋อ คือมันชาร์จอย่างนี้ เชี่ยเราไม่ถึง ก็คือมันต้องตีไปเรื่อยๆจนแบบว่าอันนี้อะเอออันนี้เลย คือเราใช้การ์ดไปกี่ใบมันก็จะลดลงแต่มันไม่ทันแล้วมันทำอะไรเราจะปล่อยท่าไปตายแล้วก็บล็อกไปก่อนหรือเปล่าดีไหมดีไม่ อย่า อีกนิดเดียวทุกคนมันจะตายนะ ขอเน้นๆที่หน้า ไอ้ มันจะตายแล้ว เพื่อความแน่ใจนิ่ง ว้าวจัดการได้แล้ว นั่นประตู เติมเติมเติมอะไรอะ อีเทอร์นาโน ที่ตะเกียงแล้วไปด้านในกันต่อ พลังกลับมาแล้วโอเค หมดละ ดักเจียนเคลียร์ เก่งว่ะ โอ้ โอ้ได้ร้อยหกเลยอันนี้คืออะไรกระเป๋า อ่า thank you for paying the demo ก็คือ อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมบันทึกเป็น wishlist ด้วยนะโอเค แน่นอนเพราะว่า Fairy Tail เป็นอนิเมะที่เราชอบมากอันดับหนึ่งที่หนึ่งในใจ แล้วยิ่งตอนนี้เขามี quest ร้อยปีมา แบบว่า สุดยอดสุดใจสุดติ่งกระดิ่งแมว ซึ่งวันนี้ก็ จบกันเพียงแค่นี้เพราะว่า เออมันจบ demo แล้วมันไม่มีอะไรให้เราเล่นแล้ว แล้วก็รอเล่นอีกทีวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคือถ้าคือถ้ามีเงินนะ คือถ้าไม่มีเงินก็ เราแบบว่าผ่านไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมี ละ วันนี้ก็จบกันเพียงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย